สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับนายทองเกมเมอร์วันนี้อยู่กับ inazuma eleven victory road ผมวันนี้จะมาเล่นวงล้อหายนะ EP 2ครับผม มาสุ่มนักเตะก่อนเลยผม10คนไป คนที่หนึ่งครับผมคนที่หนึ่ง ป้าบโอ้โหไฮสกิเรียวเฮ ไปฮะไฮสกิเรียวเฮ คนที่สองจะเป็น อ้าวไฮสกีอีกแล้วเลยไอ้บ้าไม่เอาแล้วบอกไม่ใช่เอาใหม่คนที่สองครับผม มา ไอ้ ใครวะเนี่ยโอ้นี่อยู่ทีมโรงเรียนเอเรียผมไปคนที่สาม ปื๊บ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 ไปรวดเร็วครับผม ขอตึงๆหน่อยนะซึนามิ โอ้โหชินสุเกะกองหลังดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ ไปคนที่สี่ คนที่สี่จะเป็นใคร เรียวเจีย ชื่ออะไรนะจำไม่ได้น่าจะเรียวเจียคนที่ห้าผม ไปแบบรวดเร็ว อ้าวชิซุกิอีกแล้วโอ้ ไม่เอาผมไม่เอาคนที่ห้าผม หรือกี่คนแล้ววะ ที่ห้าเนี่ย คาเบยาม่าโอ้โหโอเคดีอยู่ดีอยู่ คนที่หก ซูรุงิเอ้ยโกลเอนเจ ดีคนที่หก ไปฮะคนที่เจ็ด คนที่เจ็ดจะเป็นใคร เฮ้ย ไอ้นี่นะคนที่เจ็ดโอ้โหไอ้หัวปลาหมึก คนที่แปดนะผมไม่รู้จักชื่อแล้วเมื่อกี้ คนที่แปดเอาตึงๆเลยดิขอตึงๆหน่อยมา ซูรุงิ คนที่เก้าครับผม แปดหรือเก้าวะ คนที่เก้าเนี่ยมั้ง คาเซมารุ ได้กองหลังโอ้โหเน้นหลังเลย จะไหวหรือเปล่าวะเนี่ย มาคนที่10ผม ขอตึงๆหน่อยเอ้ย ได้อยู่มา ดูซิว่าได้ใครบ้างครับผมผมก็มาดูนักเตะผมมีใครบ้างก็จะมีไฮสเกะผมขาวชิซุเกะริวจิ นี่จำชื่อไม่ได้อะริวจิน่าจะริวจิ ชิซุเกะคาเบยาม่าโกอิจิหัวปลาหมึกซินามิไม่ใช่ดิซูรุงิ คาเซมารุแล้วก็ริชาชาหรือไม่รู้ใช่ไหม จำชื่อไม่ได้ผมเนี่ย เอามันทำไมมันมี13วะ ให้สกีตัดออก1คนน่าจะมาเกินนะไม่เป็นไรผม มาต่อไปจะเป็น มือประตู ผู้รักษาประตูฮะ ต่อมาจะเป็นผู้รักษาประตูผมคือผู้หญิงไม่เอาแล้วผมบางเกินนะเล่นไม่ไหวอะ เอาแค่นี้ละกันเอา ไอเอนโด ไอทาจิมุไคซังโกคุแล้วซานัสนะผมเอ้ยเดซัม ไปอะ4คนพอ จะได้ไขผมเป็น เดซัมโอ้โหนี่ฮะ เดซัมต่อไปจะเป็น มาผมต่อมาจะเป็นโค้ชนะผมมา มีโค้ชฮิมิกิโค้ชคุโดะหรือจำนี่จำชื่อไม่ได้ผู้หญิงชื่ออะไรผม ลืมแล้วผมมาสุ่มเลย มาดูซิว่าจะได้ใครผมโค้ช โอ้โหโค้ชฮิมิกิผมสุตึงอะไรเงี้ย จะได้เป็นแท็กติกครับผมมาต่อมาจะเป็นแท็กติกครับผมมาดูซิว่าผมจะได้อะไรแท็กติก แท็กติกที่หนึ่ง แท็กติกที่หนึ่งเคลมอร์ผมโอ้โห แท็กติกที่หนึ่งเป็นเคลมอร์แท็กติกที่สอง แท็กติกที่สองเป็น อะไรวะ Silent เหรอ Silent เหรอเอายังไงวะ Silent Spear เหรอ Silent Spear อันที่สามครับผม Silent Spear แล้วก็เป็น Claymore เหรอ โอเคครบปะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน โอเคผม Claymore อ้าว Claymore มีเอามีซ้ำไม่ได้ เป็นอะไรผม โอ้โหสามทางครับผม สามสาย โอ้โห มา มีแต่บุกทั้งนั้นน่ะ จะไหวหรือเปล่าไม่มีเฟรมอะ ไม่มีป้องกันเลยผมไปสร้างกันเลยผม เอาละครับผมก็สร้างทีมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยผมจะจากวงล้อหายนะผมเนี่ยเทคนิคก็ตามนี้เลยผม Silent Spear Claymore แล้วก็อันนี้ไม่จะบุกทั้งนั้น ไม่มีป้องกันเลยฮะ โค้ชก็ได้โค้ชที่ไม่กี่มาผม ตัวละครเขามีโซลงิ ไฮสเกเลียวเฮโกจิ อันนี้จำชื่อไม่ได้ผมแล้วก็จำชื่อไม่ได้กันน่าจะริวจิมั้ง โรงเรียนตอนมันอยู่โรงเรียนชื่ออะไรไม่รู้อะ แล้วก็นี่ครับผมไอหัวปลาหมึก ชินสุเกะคาเซวันรุคาเวยาม่าเดซามผมจะได้แค่นี้ ไป ลุยออนไลน์ผมลุย let's go ยังเตือนอีก เขาตัมมาโนสกาเลยโอ้เขาเคลียร์ก่อนฮะ เราได้เป็นเอเทชั่น
100%の自分を
อุ้ยเขาสวิวิ่ง เขาแม่งได้ทางด่วนอ่ะดิ
緊張のキックオフです。
เอ้ยเดี๋ยวนะ
任せた。
โอเค เปิดแผนเลยครับผม เปิดเทคนิคไปเลยแล้วกัน เราต้องบุกครับผมอย่าให้เขา โอ้ยจอยพังโอ้โห นึกให้จอยพังว่าอยู่ ยิงไปเลยอม
ここ一番の必殺
ดาบสังหารไปก่อนนะสุรุงี้
止めてみせ
ครึ่งหลอดไปเฮ้ยทำไมเราได้ KP วะ
熱血守護神遠藤守。
เทนชั่นไม่ได้เคเอ้า
調子に乗るなよ。頼んだよ。止められない。
โอ้โห ไอ้บอลมา
ここはパスが通らない。
โอ้ ไปเลยแล้วกันโอ้โหทำไมได้ KP มาเยอะจังวะ ดับเบิลได้ เฮ้ย เอาว่ะ เคเอ้ยไม่ใช่ KP ดิไอเขาเรียกว่า tension ทำไมเพิ่มตลอดเลยวะ
地上へ。
ไปผมหัดเทววีเหรอ โยนไปเอ้ายังอยู่อีกเลย
炸裂ゴッドハンドプレイ。
ยังไงยังไง ว้า
突破されてしまった。さあどこを守るか。
ดราก้อนมาสเตอร์เอาแล้ว
城壁は間に合うか。
มือเปล่าไปเลย เบ็ดเลย
デザーブ安定した守りだ。一気に攻める。
เอาจอยผมอยากพังนิดนึงนะ เอ้ยนั่นเห็นไหมโอ้ยมันไม่เลื่อนซ้ายผมอ่ะ เลื่อนขวาดิโอเคได้บอลมาโอ้ยจอยเลื่อน เอาไปเลยโอ้ทำไมได้ KP ปล่อยจังวะ ตัดเข้าไปเลย ดาบสังหาร <laughs> เฮ้ยทำไมได้ KP ลืม tension อะไรวะเนี่ย
決まった。
มี tension ขึ้นมาตลอดเลยเหรอ เฮ้ย เอาว่ะ
好調な試合展開で会場も熱気に包まれています。
จอยผมพังๆหน่อยนะแป๊บนึง เฮ้ย
任せる。またもや攻め込まれたぞ。
เอาดูดิแป๊บนึงนะจอยผมพัง
守備に入る。
ดูดิจอยผมเลือดเองอะ
そうはさせねえ。突破されてしまった。どう対処する。
โอ้ย เอาได้แบบจอยพังเอามั่วนะ เล่นแบบจอยพังอะโอ้
上がるか。
เอ้ย โอ้ย ไอ้ขนาดจอยพังเนี่ยเอาจริงนะ ไอ้กูชู โอ้ย วิ่งเอาดูวิ่งเองอะ ใจเย็นเย่
一気に攻めるぞ。ディフェンスを置き去りです。
โอ้ยไอ้เห็นไหมมันไปแต่ซ้ายแต่โอ้โหลืมดูลืมเช็คจอยตัวเองอะ
スローインで試合再開です。
โอ้
調子に乗るなよ。奪えない。
โอ้ยไม่งั้นมึงโดนอ่ะ ไปแต่ซ้ายอ่ะโอ้ ไอ้เหี้ยจอยมาพังอะไรตอนอาทิตย์ มาในอาทิตย์เดียวผมแพ้คือแพ้ผมไม่มีอะไรแก้ตัว ต่อให้ถือว่าต่อให้แล้วกันจอยเอียงซ้ายครับผม
さあ後半戦。
ถือว่าต่อให้แล้วกันดูไปแต่ซ้ายผมไปแต่ซ้ายนะกดอันนั้นหรอกมาฝั่งขวาตลอดนะ แย่ผมแย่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 
ここでパスミス。
เฮ้ยจอยอย่าพลั้งดิ ไปซ้ายตลอดเลยดูไปซ้ายตลอดดูดิ อ่ะมึงไปซ้ายมึงชอบไปซ้ายใช่ไหมไปซ้ายให้ ฮะ
切り込んでいくが、さあどうか。
ว้ายดูดิผมกดอะไรไม่ได้เลยอะ
味方に
ดูดิ
サイドを変える。
โอ้ เฮียสู้แบบจอยพัง โอ้โห เย็ดแม่ โอ้
防げるか。
ใช้ท่าไม่ตายเซฟเซฟหูดีพัสสิบเซฟดูดิวิ่งวิ่งซ้ายเองนะดูผมไปกดอะไรนะ อ้าวโดนละ มาสู้ เอา ไปเดิน
華麗なドリブルで抜き去った。
มาดิ กูวิ่งซ้ายตลอดอ่ะ
西園圧巻のボールキープ力。
西園振り切っていく。緊張が走ります。
อัคคีสลาตัน ไปอม600โอ้โหยิงบอลชิบหาย
美しいジオグリフが描かれます。
หัดเทววี โอ้โห ว้าว เอ้ย
止められない。守備体制を整えられるか。
เฮ้ย ดูดิผมจะกดไม่ได้ โดนแล้ว
必殺シュートの破壊力は
อ๋อคืออะไรวะ ลองนี่ลองนี่อ่ะ เออสู้ได้ โอ้โห600แม่งเอ้ย จอยผมไม่พังมาพังอะไรตอนกวดคลิป
ってしまった。
โอ้ย เอียงซ้ายเลยว่ะ โอ้ดูดิไม่ เล่นแบบจอยพังเว้ยกูจะเล่นแบบจอยพังให้มึงชนะให้ดู คิดว่ามึงเกร็งเหรอ ต่อให้เว้ย เอียงซ้ายตลอดเลยอ่ะเพื่อน
パスを回していく。
มาชอบเอียงซ้ายไหม
頼む、任せた。よし。
อะไรล่ะโอ้ล้ำหน้าอีกโอ้โห
さあ、フリーキックで
จอยเอียงซ้ายอ่ะ
ここでボールを奪います。剣切り込んでいくが、さあどうか。
เฮ้ย อัคคีสลาตันดาบอได้
を狙っていく。
เฮ้ย เอาดิ มาแล้วมาแล้วโอ้1,500โอ้ keeper
吹雪守備に入る。
โอ้โห keeper
気合のキャッチだ。
คาเซฟตลอด 100% อ๋อ ไป มาเก็บ station เก็บ station ก่อน
ディフェンスを置き去りです。さあ後半終了目前。
อืม
しっかりとボールをキープ。
เออ
得点につなげ
โอ้ย อุ้ยจอยผมพังอ่ะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าอม
威力が期待できそうだ。
เออ
おお、そうきましたか。
ไปเลยเดดซอน เอียงซ้ายผมจอยเอียงซ้ายตัวไถเยอะ รีบอยู่ช่วยพัง
つながるか。吹雪、さあ防げるか。
ไป
ジオグリフが戦局を左右する。
เฟรมเอาวัดล่ะ ไปเลย คิปเปอร์ไม่มีหัตถววี ก็ไม่ไหว เรียบร้อยโอ้โห
見事な一撃です。この程度。
เป็นยังไงเหรอ โอ้ชนะเฉยอะ
持続していけるか。油断は禁物です。ここで
หมดเวลาการแข่งขันโอ้โหชนะเฉย ขนาดแบบจอยพังนะเนี่ย มาเอาอีกแถมอีกแถมอีก มันยังไม่100%อ่ะครับผมเอาจอยหายพังแล้วผมมาดูซิว่าจะตึงหรือไม่โอ้โหเจอทีมอย่างหนัก โอ้ยแพ้ชนะแพ้ก็จะเอาลงนะ คลิปนี้ นี่แหละจะได้แบบโชว์ประสิทธิภาพว่ามันตึงหรือไม่ตึง
見つめています。彼らには100%
ของเราไม่มีป้องกันด้วยดี วงล้อหายนะเอ้ย จะไหวหรือเปล่า เสียดายไม่มีเฟรมโปรเทสนะ ไว้ป้องกันสักหน่อยก็ยังดีอันนี้ไม่มีมีแต่บุกอย่างเดียวอะ สายรุกฆ่า
さあ緊張のキックオフです。ディフェンスを置き去りです。行くぞ。ゴーエンジ振り切っていく。
ปั๊มก่อนปั๊มก่อนเฮ้ย ถวยแล้วถวยแล้ว
威力が期待できそうだ。風丸守備に入る。
กาดิเมเดโปตัน ปาดิเมเดโปตัน
チェインを狙っていく。
โอ้ได้ไหม
風丸、さあ防げるか。
ฉลาดอยู่นี่หว่าสร้างโลก เทคสติก
が戦局を左右する。
เป็นโปรเทสยังไง โอ้โหมาแล้วพลัง 3,000 ว้าว 4,000 ได้เลย เอ้ยเต็มหลอดเหมือนเดิม
安定した守りだ。
โอ้
緑川、ボールを奪った。華麗なドリブルで抜き去った。灰崎、得点につなげられ
วาย อะไรวะน่า เฮ้ย เอาไปกิน จ้าเดซโซนอู้คาเบียมา เอาหู defense อย่างเยอะ
かつての帝国学園出身のメンバーは組織プレイが強いですからね。それも
defense อย่างเยอะ
帝国といえば鉄骨なんて落ちてきて大変でした。
โคเตชิโมมันจะส่งแน่นอน ส่งแน่นอน
つながるか。
ส่งให้สนัท มาเร็วๆ เฮ้ย keeper มิว ปีเปื่อ เอือ
これは
ตึงตึงตึง
風丸西園伝説の10日
สามทาง
成功。その戦術眼がさえ渡る。
พระพุทธเจ้า
パスを回していく。
โดนแล้ว
さあどこを守るか。
มุกเดเจนมาแล้วผมมุกเดเจนมาแล้ว เฮ้ย
ウルフレジェンド。
เฮ้ย แสนคาเตอร์จ่าย สวบสวบสวบ เกือบตายผมเกือบตาย เกือบตาย
高円寺、さあどう攻めるのか。松風、守備に入る。任せろ。高円寺、切り込んでいくが、さあ
ไป เขาเยอะมาก
壁山、しっかりとボールをキープ。緊張が走ります。高円寺、大きく弧を描いてのサイドチェンジ。
เอาไปกิน ดาบสังหาร เจ็บซอด ปัง900โหโคตรเบา คิปเปอร์อือจือ อือ อือ
美しいジオ
เปิดเทคนิคครับเปิดเทคนิคแล้วจังหวะนี้ โอ้
またもや攻め込まれたぞ。さ
โล เฮ้ย ไม่ไหวโอ้ไม่ไหว เฮ้ยเธอเนิร์ดขอโทษด้วย เราสู้ไม่ไหวจริงๆเนอะ
ジオグリフが描かれます。
อะไรวะนี่รอบนี้โอ้ ไม่จริงไหวนะ
ボールはどちらに。
แพ้ทุกอย่างไปเอาล้ำหน้าไปโอเคได้อยู่ ผมจะบุกผมบุกไม่ได้ตอนนี้ ก็คือทีมเตะเบาชิบหายเลยอ่ะ
どのように動いていくのか。任せろ。行くぜ。
นี่ทะลวงไป นี่ว้า
よし、頼む。ここで
หมดเวลาผมโอ้1-0 1-0 1-0 1-0อยู่โอเค ตีเสมอได้หรือเปล่าไม่รู้ฮะ ทีมเราเนี่ยมันขาดอะไรอ่ะ มันมีกองหลังเยอะไปฮะ 4 คนอ่ะ
さあ後半戦始まりました。
ไฮสกิเลียวเฮ
壮大な
เปิดเฟรม เซเลนสปรี
突破されてしまった。どう対処するか。
ซูเปอร์โนวา มาแล้วโน โดนยังไงก็โดน มีเฟโฟเทสนะ ยิงเลยเหรอ เฮ้ยจ้า แสนขาเธอจงขาดไปซะ1,000 โอ้ให้กำลังใจเขาหน่อยนะ รังแกฉันงั้นเหรอ
ここはパスが通らない。
มาดิ power block power block เจอพลังเพลิง โอ้บอลนี้เล่นแบบจริงจังเลยว่ะ <laughs> ของเราก็จริงจังกันได้แค่นี้ โดนแล้วแม่งไม่ไหวนะเด็กๆทีมเรา วงล้อหายนะเนี่ย
勢を整えられるか。
โคเทชิโมส่งแน่นอนส่งไหม ไม่ได้บุกนะจังหวะนี้ ปล่อยเลยผมปล่อยเลยไม่ต้องบล็อกมานี่มาแน่มาแน่ หายนะปะทุมาแล้ว ไม่ถ้าเล่นเอ้ย ปล่อยเลยผมปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยยาย เฮ้ย โอ้โดนไป2-0นะผมโอ้โหไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวจริงครับผม
さあ追いつけるか。
วงล้อหายนะของเราเนี่ย หลังเยอะไปฮะ มาดิ ปั๊มแม่งเลยสาด มาดิ เดี๋ยวเจอ power charge ของฉันนะเฮ้ยเดี๋ยวว้าว กำแพงมหาเกิน อ้าวฟาวเลยทำไมไม่ขึ้นดีอ่ะ
中を切らさずに行きたいところ。
ลาก่อนนะเพื่อน
もや攻め込まれたぞ。
ฉันไม่เหลืออะไรแล้วฉันใช้ท่านี้แล้วกัน บุกไม่ได้อะ
高円寺、さあ
มา แสนคาเตอร์จงขาดเป็น2,000บืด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 
頼もしいセーブ。行く、任せろ。
ไป
松風、守備に入る。亀山、さあ防げるか。
ปั๊มไป ปั๊มไป
しっかりとボールをキープ。剣、さあどう攻めるのか。
ขอก่อน อัคคีสลตันดับได้
ファイヤートルネードダブルドライブ。
ไม่ไหวแน่นอน หัตถิววีของเขาจะเซฟได้หรือเปล่า โอ้
頼もしいセーブ。さあ後半終了目前。どう対処するか。ここでパスミス。
ディフェンスの置き去りです。よし、緊張が走ります。
ไป ก่อนหมดเวลา ดาบสังหาร โอ้900ยังแรงถือว่าแรงอยู่นะ
止めてみせる。
แรงอยู่ถ้ายิงบ่อยๆอันนี้บุกไม่ได้ฮะ
を守る頼もしいセーブ。
คือยิงคือเขาบุกทีสองทีเราก็โดนแล้วเราไม่มีป้องกัน เฮ้ยไม่ work ครับผม
これは悔しい結果です。
ก็ ไม่ผ่านนะวงล้อหายนะ
ナイスプレーを見せてくれました。リベンジに期待したいですね。
โอ้ เอาผมก็จบไปที่เรียบร้อยผมทีมวงล้อหายนะผมนี่ฮะ ไอจอคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเจอกันใหม่ผม วงล้อหายนะจะได้ทีมอะไรต่อไป เตรียมรับชม EP หน้า โอ้ถ้าได้เป็นมีเฟรมโฟเทสอย่างเงี้ยแล้วก็ เป็น สารสักตัวนึงเนี่ย เดี๋ยวเลยผม ดู defense ของเรา แท็กเยอะเนี่ย คือผมเล่นอ่อนก็ไม่รู้ว่าผมน่าจะไหวไหมไหวหรือเปล่า ยิงไม่ค่อยแรงเหมือนทีมนั้นถ้าเอาทีมตึงผมนะบอกเลยยับอ่ะเขายับไม่เป็นไร เอาผมจบครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน